สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ อันนี้ผมจานย์แว่นก็ มานำเสนอกิจกรรมใหม่ที่ได้ทำอยู่ณที่สวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้าน อันนี้ เป็นวัวเนาะ <laughs> เป็นวัวตาม ความเห็นของบรรดาพี่น้องที่กำลังรับชมคลิป แต่สำหรับผมจานย์แว่น ที่ผมนำมาเข้ามานี้ ไม่ได้มาในนัยยะของการเลี้ยงวัว แต่ว่าตัวนี้คือเครื่องมือในการผลิตปุ๋ย <laughs> สืบเนื่องจากว่า ผมได้กลับไปเยี่ยมบ้าน ก็ไป เห็นคุณพ่อกับคุณแม่ ซึ่งท่านสูงอายุมากแล้ว ทีนี้ท่านเลี้ยงวัวอยู่ 4 ตัว ก็ได้มีการพูดคุยขอร้องให้ท่าน เลิกเลี้ยง เนื่องจากว่า ท่านสูงอายุทั้งสองคน ทีนี้ในการที่จะไปดูแลวัวในการหาหญ้าหาน้ำอะไรต่างๆนั้น ก็ถือว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักสำหรับคนสูงอายุ ท่านก็บอกว่า ถ้าเลิกเลี้ยง ก็ต้องขาย แต่ถ้าขายช่วงนี้ราคามันตกต่ำมาก <laughs> ขาดทุนเยอะบอกว่าอย่างนี้ ทีนี้ผมก็เลยขันอาสาว่าจะเอามาดูแลให้ โดยตอนนั้นก็คิดแล้วแหละ มันเป็นภาพขึ้นมาในหัวเนาะว่า ทีนี้ถ้าเราเอาวัวไปเลี้ยง มันจะไปในนัยยะอะไร เพราะว่า โดยส่วนตัวของผมแล้วก็คือ ผมจะไม่เข้าถึงในเรื่องของการซื้อ การขายพวก สัตว์ พวกชีวิตสัตว์ หรือเนื้อสัตว์อะไรต่างๆ อันนี้คือกิจกรรมนี้ผมจะไม่ทำ ก็เลยบอกกับท่านว่าเดี๋ยวผมจะเอาไป ช่วยดูแลให้ ส่วนในเรื่องของการมันออกดอกออกผลออกลูกออกอะไรถ้าจะซื้อจะขายอะไรนั้นผมไม่เกี่ยว <laughs> ท่านไปจัดการเอาเอง แต่ส่วนผมจะเอาแต่ขี้มัน <laughs> ก็เลย ในหัวตอนนั้นก็นึกถึง โรงงานผลิตปุ๋ยขนาดเล็กขนาดย่อม ก็จินตนาการไปเนาะ มีวัวอยู่4ตัว วัวนี้มาในนัยยะของ ตัวช่วยในการผลิตปุ๋ย หรือว่า เครื่องจักรประจำโรงงาน เนื่องจากว่าในสวนผมนี้มันจะมีแหล่งวัตถุดิบเยอะแยะ พวกหญ้าพวกอะไรต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่จะใช้ในการป้อนโรงงาน ก็เลยได้ นำมาแล้วก็เปิดเป็นกิจกรรม มีการสร้างคอกหรือว่า สร้างโรงงาน ทีนี้ก็ เอาเข้ามา วันนี้เป็นวันแรกนะครับ <laughs> ที่ได้นำเครื่องจักรผลิตปุ๋ยคอกนี้ ลงมาหา วัตถุดิบ อันนี้เรียกว่านำเครื่องจักรมาหาวัตถุดิบอยู่ในแปลง ซึ่ง กิจกรรมนี้ ก็ผมก็วาดหวังไว้ว่า ประโยชน์ที่จะได้รับนั้นก็คือในเรื่องของปุ๋ยคอกเนาะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นผมได้มีการนำเข้าปุ๋ยคอกจากภายนอกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็น ขี้วัวขี้ควายขี้หมูขี้ไก่นี่นำเข้ามาบรรดาขี้ต่างๆผมจะเอามาใส่ในสวนผมเนื่องจากว่าเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ ทำในรูปแบบของอินทรีย์ 100% ทีนี้ ไอ้ตัวต่อมา ก็คือโดยปกติผมจะมีการตัดหญ้าอยู่ตลอดเวลาหญ้ามันขึ้นมายาวๆแลดูมันรกมันไม่สวยผมก็จะตัด มันก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะ หนักอยู่พอสมควรเนื่องจากว่าบริเวณพื้นที่สวนนี้มัน เยอะอยู่ ส่วนที่เป็นสวนผสมพวกผลไม้อะไรต่างๆนี้ก็4 ไร่ แล้วก็ส่วนที่เป็น ผมปลูกไม้ป่า อันนั้นก็10 ไร่ซึ่งก็อยู่ในช่วงของการดูแลในเรื่องของหญ้าพวกอะไรต่างๆด้วย นี่ก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรอยู่ ก็เลยนึกว่าพอเราได้ เหล่านี้มา งานตัดหญ้าของเราก็คงจะ ผ่อนลงเบาลงเนื่องจากว่า เขามีการและเล็มหญ้าได้ดี ตรงนี้บริเวณด้านหลังผมนี้ ก่อนที่จะนำ มานี้หญ้ามันก็ ค่อนข้างที่จะสูงจะยาวอยู่แลดูรกอยู่พอ เอามาให้กินเนาะมันก็ แลดูโล่งขึ้น ทีนี้ก็จะวนไปรอบๆสวนแล้วก็วนกลับมาแต่ว่า มันเมื่อมันมีข้อดีมันก็มีข้อเสียอยู่เนื่องจากว่าในสวนผมนี้ ผมวางระบบน้ำเป็นท่อ PE วางลอยไว้ด้านบน ทีนี้หากจะปล่อยให้ ลุยกินไปเลยมันก็คงจะไปเหยียบท่อน้ำของผมนี้ ชำรุดเสียหาย ทีนี้ก็เลยต้องมีการ จำกัดบริเวณหน่อยมีการ ผูกเชือกผูกสั้นๆให้เขาได้เล็ม มันก็เป็นงานที่งอกขึ้นมาเนาะถือว่าเป็นงานที่ ค่อนข้างจะยุ่งยากขึ้นมาหน่อย แล้วก็ในเรื่องของการดูแล เพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของน้ำในเรื่องของ ต้องก่อไฟหรืออะไรต่างๆให้ในตอนกลางคืนเพราะว่ามันเป็นบริเวณป่ามันมียุงมีอะไรอันนี้ก็คงจะเป็นงานงอกขึ้นมาก็ไม่รู้ว่า ระหว่างประโยชน์ที่ได้รับและก็ งานที่มันเพิ่มขึ้นมานี้มันจะเป็นอย่างไร ซึ่งผมก็ ยังไม่รู้เหมือนกัน ก็คงจะ ไปสักระยะหนึ่งดำเนินกิจกรรมไปสักระยะหนึ่ง ก็จะ รู้ผลเนาะว่ามันเป็นอย่างไร วัวคนแก่เลี้ยง <laughs> เลี้ยงอยู่ที่ทุ่งนา ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้ง มัน แห้งมาก พวกหญ้าพวกอะไรตามทุ่งนามันก็น้อยกินแต่ฟางกินแต่อะไรก็ผอมเนาะ เราคาดว่ามาอยู่ที่นี่หญ้ามันเยอะแยะ พวกหญ้าสดพวกอะไรต่างๆ ไม่นานก็คงจะ อ้วนขึ้น อันนี้ก็ถือว่า เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมได้เปิดขึ้นมา แล้วก็เอามานำเสนอให้กับบรรดาพี่น้องแฟนคลับ FC ได้ดูเนาะเผื่อเป็นแนวทาง ที่จะนำไป ปรับใช้ในสวนของตนเอง ก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์อยู่บ้าง ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป หากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกัน ก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ ผมจานย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ